เวลา 17:31 นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย การถวายผ้าพระกฐินณพระอารามหลวงหรือพระกฐินหลวงเป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภก วัดบวรนิเวศวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าเดิมชื่อว่าวัดใหม่สันนิษฐานว่าได้รับพระราชทานชื่อวัดบวรเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอาราธนาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชขณะทรงผนวดอยู่ที่วัดสมรายหรือวัดราชาธิวาสให้มาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกเมื่อปี 2379 ระหว่างที่ทรงผนวดทรงก่อตั้งคณะธรรมยุติกนิกายวัดบวรนิเวศวิหารจึงเป็นวัดต้นแบบของคณะธรรมยุต ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยุบรวมวัดรังสีสุทธาวาสที่ตั้งอยู่ติดกันเข้ากับวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อปี 2458 ปัจจุบันยังคงเรียกส่วนที่เป็นวัดรังสีสุทธาวาสเดิมว่าคณะรังสีวัดบวรนิเวศวิหารเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ที่เสด็จออกทรงผนวดหลายพระองค์และเป็นที่สถิตของสมเด็จพระสังฆราช4พระองค์ ภายหลังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วทรงเททองหล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชส่วนพระเศียรขนาดความสูงประมาณ2 เมตรทรงฉลองพระองค์สวมพระมาลาทรงเครื่องราชอิสริยาภรณ์อย่างฝรั่งเศสจำลองมาจากพระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายราชสักการะและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อแล้วเสร็จจะนำไปประดิษฐานหน้าอุโบสถวัดวชิรธรรมารามอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา